3 สิ่งที่คนรวยไม่ทำค่ะ ข้อ 1 ค่ะ คนรวยไม่ขายเวลา แต่จะหาวิธีเพิ่มเวลาค่ะทำยังไงเราถึงจะเพิ่มเวลาได้ แล้วการขายเวลาคืออะไร การขายเวลาก็คือเวลาที่เราเอาแรงไปแลกเงินค่ะ ยิ่งเราทำงานมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมแม้ว่ารายได้เราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่อย่างน้อยสมมุตินะเราทำงานได้ชั่วโมงละแสนเลย เราก็จะมีเพดานของรายได้ค่ะ เพราะว่าใน 1 วันเรามีแค่ 24 ชั่วโมง เพราะงั้นถ้าเราทำงานได้ชั่วโมงละแสน 1 วันก็จะได้แค่2ล้าน4แต่คนรวยค่ะจะหาวิธีเพิ่มเวลา เพิ่มเวลาทำยังไงนะคะ ก็คือ 1ทำธุรกิจ 2 ลงทุนค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะพอเรามีเวลาเพิ่มเราก็จะไม่มีเพดานรายได้ แล้วการที่เพิ่มเวลาทำยังไง ก็คือไปหาคนมาทำงานแทนค่ะ หาคนเพิ่มขยายสาขา อย่างเช่นร้านสะดวกซื้อ หรือแม้กระทั่งโซเชียลมีเดียหรือโทรศัพท์มือถือเขาคิดเงินเราเป็นวินาที คิดเป็นนาทีทุกอย่างมีราคามีค่าหมดเลยนะ นี่คือวิธีเพิ่มเวลาของคนรวยค่ะ 2 ค่ะ คนรวยไม่ซื้อหนี้สินแต่ซื้อทรัพย์สินค่ะ ซื้อหนี้สินคืออะไร ก็ซื้อพวกของที่มันต้องมีแกดเจิตใหม่ๆ ถ้ายังไม่ค่อยเข้าใจนะหนี้สินก็คือเมื่อเวลาผ่านไปค่ะ มูลค่ามันจะลดลง แต่ทรัพย์สินเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปมูลค่าจะเพิ่มขึ้นค่ะ อะไรบ้างที่มูลค่ามันยิ่งลดลงนะคะ ก็คือกระเป๋าแกดเจิตต่างๆ แต่ทรัพย์สินเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำรายได้ให้เรายิ่งนับวันมูลค่ายิ่งเพิ่มขึ้นนะ และ 3 ค่ะ คนรวยไม่เสพบันเทิงนะเสพแต่ความรู้ค่ะ ไม่ใช่ว่าคนรวยนะ เขาจะไม่มีความบันเทิงในชีวิตเลย ไม่ดูหนังไม่ฟังเพลงเลยนะคะ แต่เวลาส่วนใหญ่ของเขาค่ะ การศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมวอร์เรน บัฟเฟตนะคะ อ่านหนังสือวันละ 500 หน้าค่ะ ตั้งแต่อายุประมาณ 10 ขวบแล้ว ซึ่งไม่แปลกใจเลยใช่ไหมคะว่าทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จ หรือแม้กระทั่งบิลเกตค่ะ เขาอ่านหนังสือปีละ 52 เล่มนะคะ แล้วเขาก็ยังเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาค่ะ มักจะไป take course กับเด็กๆ ไปเรียนกับเด็กๆเนี่ยแหละ take course ออนไลน์หรือว่าเรียนคอร์สใหม่ๆ เพื่อเพิ่มเติมความรู้ เขาพูดแม้กระทั่งว่าทุกวันนี้ค่ะ เขามีอาชีพเป็นนักเรียนเลยนะ สมกับที่วอร์เรน บัฟเฟตเขาพูดไว้ค่ะว่า the more you learn the more you earn นะคะ ยิ่งคุณเรียนรู้มากเท่าไหร่นะคะ รายได้คุณก็เพิ่มขึ้นมากเท่านั้นนะ นี่คือ 3 ข้อนะคะ ที่คนรวยไม่ทำยังจำกันได้อยู่ไหม ข้อ 1 ค่ะ คนรวยนะจะหาวิธีเพิ่มเวลาค่ะ แต่จะไม่ขายเวลา ข้อ 2 คนรวยไม่ซื้อหนี้สิน แต่ว่าจะซื้อทรัพย์สิน และข้อ 3 ค่ะ เขาจะไม่เสพบันเทิงนะดราม่านี่ยิ่งไม่เสพใหญ่เลยถูกไหม แต่เขาจะเสพความรู้ค่ะ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ